ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุน Lao Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆมา Lao Hai Fang ต่อไปครับขอบคุณครับ กองพล เก้าสิบสาม ก๊กมินตั๋งตกค้างอยู่ในประเทศไทยสละชีพเพื่อสัญชาติไทย ในช่วงฤดูหนาวหลายคนมุ่งเป้าที่จะไปสัมผัสอากาศที่หนาวเย็นของภาคเหนือและดูดอกพญาเสือโคร่งบานจะนึกถึงดอยแม่สลองที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายเป็นจุดสำคัญ คนที่ขึ้นไปจะไม่รู้ความเป็นมาจะรู้สึกแปลกใจกับบรรยากาศของหมู่บ้านบนดอยแห่งนี้ที่เหมือนกับไม่ได้อยู่ในเมืองไทย ภัตตาคารอาหารจีนยูนานซึ่งเป็นภัตตาคารใหญ่มีสาวเสิร์ฟที่แต่งตัวเป็นสาวจีนแม้เธอจะพูดไทยได้แต่ก็ไม่ทิ้งสำเนียงของจีน การตกแต่งภายในและทิวทัศน์ภายนอกที่เห็นยอดดอยต่างๆ บรรยากาศเหมือนดังอยู่ในภัตตาคารต่างประเทศ นอกจากที่ดอยแม่สลองนี้แล้วที่หมู่บ้านถ้ำงอบตำบลหนองบัวอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ ก็มีบรรยากาศที่ไม่แตกต่างกัน ซึ่งทั้งสองแห่งนี้เดิมทีเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการกองทัพที่ห้าและกองทัพที่สามในกองพลที่เก้าสิบสามของก๊กมินตั๋ง เหตุใดทหารก๊กมินตั๋งหรือทหารไต้หวันสองกองทัพนี้จึงมาตั้งกองบัญชาการอยู่ในดินแดนประเทศไทยเป็นเรื่องที่ต้องเล่าย้อนกลับไปเกือบเจ็ดสิบปีที่แล้ว ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เมื่อกองทัพก๊กมินตั๋งของจอมพลเจียงไคเชกถูกกองทัพปลดแอกประชาชนของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนำโดยเหมาเจ๋อตุงหนีถอยร่นจนตกทะเล จอมพลเจียงไคเชกกำหนดให้กองทัพที่แปดและกองทัพที่สิบสามซึ่งอยู่ในมณฑลยูนานสกัดถ่วงเวลากองทัพปลดแอกเอาไว้เพื่อจะได้มีเวลาลำเลียงทหารที่เหลือข้ามไปยังเกาะไต้หวัน กองทัพทั้งสองพยายามยันกองทัพแดงแต่ก็ยันไม่อยู่จนต้องถอยร่นไปรวมกันที่เมืองเหม่งเสือแล้วขอให้ทางไต้หวันนั้นส่งเครื่องบินมารับ แต่ขนทหารอยู่ได้เพียงสี่วันกองทัพแดงก็ยึดสนามบินได้ ทหารที่เหลือของกองทัพทั้งสองถูกตีร่นจนแตกออกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งราว ห้าพัน คนได้ถอยร่นเข้าไปในเวียดนามและลาวจึงถูกฝรั่งเศสซึ่งยังครอบครองดินแดนอินโดจีนอยู่ในตอนนั้นปลดอาวุธแล้วลำเลียงไปไว้ที่เกาะภูคอกของยวนและต่อมาก็ลำเลียงกลับไปไว้ไต้หวันทั้งหมดในเดือนมิถุนายน สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบหก อีกส่วนราว หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน มีนายพลหลี่หมีเป็นผู้นำ ได้ถอยมาทางรัฐฉานเชียงตุง และมาตั้งกองบัญชาการที่ท่าขี้เหล็กฝั่งพม่า ทหารส่วนนี้เป็นทหารกองพลที่ เก้าสิบสาม ของกองทัพที่ แปด พม่าถือว่ากองทหารก๊กมินตั๋งกลุ่มนี้ละเมิดอธิปไตย ทั้งยังอาจจะทำให้กระทบกระเทือนสัมพันธไมตรีระหว่างพม่ากับจีนคอมมิวนิสต์ จึงขอให้วางอาวุธหรือถอยกำลังออกไปจากดินแดนของพม่า แต่นายพลหลี่หมีปฏิเสธทั้งสองข้อ ทั้งแถลงว่าถ้าพม่าโจมตีเมื่อใดก็จะตอบโต้ในทันที พม่าจึงส่งกำลังเข้าขับไล่ในเดือนกรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม และยึดท่าขี้เหล็กเอาไว้ได้ นายพลหลี่หมีพาทหารถอยไปที่เมืองศาสตร์ ซึ่งอยู่ห่างไปทางตะวันตกราว หกสิบ กิโลเมตร ตั้งฐานใหม่ขึ้นที่นั่น แต่พม่าก็ไม่ได้ตามไปตีอีก เพราะติดพันกับการปราบปรามชนกลุ่มน้อยภายในประเทศ ในช่วงนี้รายงานว่า ซี ไอ เอ ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ โดยเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของพม่ารายงานว่า มีเครื่องบินไม่ปรากฏสัญชาติ บินมาทิ้งร่มส่งสัมภาระให้ทหารก๊กมินตั๋งกลุ่มนี้ทุกสัปดาห์ เมื่อได้อาวุธยุทโธปกรณ์เพิ่ม นายพลหลี่หมีก็ขยายกองกำลังเพิ่มขึ้นถึง สี่พัน คน โดยเกณฑ์ไทยใหญ่และชาวพื้นเมือง ตลอดจนรวบรวมทหารก๊กมินตั๋งที่ตกค้างในย่านนั้นเข้าสมทบด้วย มีครูฝึกที่ส่งมาจากไต้หวัน และสร้างฐานฝึกขึ้นที่ใกล้เมืองศาสตร์ ต่อมาขยายฐานไปตั้งอีกสองแห่งที่เมืองเมาและเมืองยางในรัฐว้าใกล้กับชายแดนจีน โดยที่ยังมีเครื่องบินที่ไม่ปรากฏสัญชาติมาส่งอาวุธให้เป็นประจำ ในเดือนเมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นายพลหลี่หมีได้นำทหารจากเมืองเมาจำนวน สองพัน คน บุกเข้าไปในยูนาน หวังจะยึดคืนพื้นที่จากกองทัพปลดแอก แต่ก็ถูกตีถอยร่นบอบช้ำอย่างหนักกลับมา ต่อมาในเดือนกรกฎาคม ก็นำทหารจากฐานเมืองยางรุกเข้าไปอีก ผลก็ย่อยยับกลับมาเหมือนเดิม นายพลหลี่หมียังไม่สิ้นความพยายาม ก็ได้สร้างสนามบินขึ้นที่เมืองศาสตร์ เป็นสนามบินที่มีขนาดใหญ่ ขนาดเครื่องบินสี่เครื่องยนต์สามารถที่จะลงได้ และบินไปไต้หวัน ขนทหารกลับมาอีก เจ็ดร้อย คนพร้อมอาวุธ จนขยายกองกำลังได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน คน ในเดือนสิงหาคม นายพลหลี่หมีบุกยูนานอีกครั้ง ครั้งนี้รุกเข้าไปได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรจากชายแดนพม่า แต่สุดท้ายก็ถูกตีถอยกลับมาอีก การเข้าโจมตียูนานของนายพลหลี่หมีมีความหวังว่าเมื่อทหารจีนคณะชาติเข้าไปแล้ว ประชาชนจะลุกฮือเข้าไปขับไล่กองทัพแดงด้วย แต่จากการปฏิบัติการทั้งสามครั้งเห็นว่าประชาชนไม่ได้ให้ความร่วมมือกับกองทัพก๊กมินตั๋งเลย ทำให้หมดกำลังใจและหมดความหวังที่จะยึดคืนมณฑลยูนานได้ เมื่อความหวังที่จะกลับเข้าไปมีอำนาจในแผ่นดินใหญ่ก็สูญสลายลง ทหารก๊กมินตั๋งจึงยุบฐานปฏิบัติการใกล้ชายแดนจีน แล้วหันมากระจายกำลังเข้าครอบครองรัฐฉานของพม่าให้ได้มากที่สุด ดำเนินการเก็บภาษีประชาชนในท้องถิ่น เกณฑ์แรงงานราษฎรตามใจชอบ ขณะเดียวกันนั้นก็เข้าควบคุมกิจการการค้าฝิ่น ทั้งยังให้การสนับสนุนกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ในการสู้รบกับพม่า เพื่อหวังจะเป็นพันธมิตร และมีอิทธิพลเหนือกองกำลังติดอาวุธต่างๆในย่านนี้ รัฐบาลพม่าเห็นว่ากองกำลังก๊กมินตั๋งกลุ่มนี้ขยายอิทธิพลมากขึ้นทุกที ปล่อยต่อไปไม่ได้แล้ว จึงต้องลงมือปราบปรามอีกครั้ง พร้อมกับยื่นบันทึกต่อสหประชาชาติเมื่อในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ทำให้รัฐบาลจีนคณะชาติที่ไต้หวันไม่พอใจ หนังสือพิมพ์ China News ของไต้หวัน ฉบับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ได้แสดงความเห็นในเรื่องนี้ว่า การกระทำของรัฐบาลพม่าที่เสนอเรื่องเข้าสู่การพิจารณาในองค์การสหประชาชาติ นับเป็นการให้ความช่วยเหลือและเปิดทางสะดวกต่อศัตรู ทั้งยังให้การโจมตีรัฐบาลจีนคณะชาติ ตลอดจนเป็นการกลั่นแกล้งโลกเสรีด้วย ที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติ ได้ลงมติในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ตำหนิการเข้ามาอยู่และปฏิบัติตนเป็นปรปักษ์ต่อพม่าของทหารก๊กมินตั๋ง ยืนยันว่าทหารเหล่านี้จะต้องถูกปลดอาวุธและต้องออกจากพม่าในทันที หรือไม่ก็ต้องจำกัดเขตอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งยังขอร้องประเทศต่างๆ อย่าให้ความช่วยเหลือแก่ทหารกลุ่มนี้ นอกจากนี้เพื่อให้เป็นไปตามมติของที่ประชุม องค์การสหประชาชาติได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นชุดหนึ่ง ประกอบด้วยผู้แทนสหรัฐอเมริกา ไทย จีนคณะชาติ และพม่า เปิดประชุมกันที่กรุงเทพ แต่จีนคณะชาติถ่วงเวลาโดยไม่ให้ความร่วมมือ จนผู้แทนพม่าได้ประกาศในที่ประชุมว่า ถ้ากองทหารของจีนคณะชาติในพม่าไม่ถอนตัวออกไปตามมติของสหประชาชาติ กองทหารพม่าจะทำการสู้รบจนกว่าเขาหรือเราจะตายลงข้างหนึ่ง ในที่สุดก็ตกลงกันได้ มีการขนทหารก๊กมินตั๋งผ่านไทยไปยังไต้หวันในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันสี่ สี่ร้อยเก้าสิบหก ถึงพฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด รวม สี่ ครั้ง ส่งกลับไปได้ เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเด็ก คนชราและคนป่วย ทั้งยังมีรายงานว่า ผู้อพยพกลุ่มนี้มีไทยใหญ่และมูเซอร์ ปลอมแปลงไปด้วยเป็นจำนวนมาก ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้แพร่หลายอยู่ในไต้หวันด้วย ยังมีทหารก๊กมินตั๋งอีกราว ห้าพัน ถึง หกพัน คน ซึ่งพม่าเชื่อว่ามีถึง หนึ่งหมื่น คน ส่วนใหญ่เป็นคนหนุ่มวัยฉกรรจ์ไม่ยอมกลับไปไต้หวันด้วย ยังหลบซ่อนอยู่ในดินแดนของพม่าและไม่ยอมให้ปลดอาวุธ รัฐบาลจีนคณะชาติประกาศไม่ยอมรับรู้กับทหารพวกที่ไม่ยอมกลับนี้อีกต่อไป แต่ความจริงนั้นก็ยังให้การสนับสนุนอยู่อย่างลับๆ โดยผ่านการทูตจีนคณะชาติในประเทศไทย ทางการพม่าจึงต้องลงมือปราบปรามอีกครั้งในเดือนมีนาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยถล่มระเบิดใส่เมืองศาสตร์เป็นเวลาสองวัน แล้วกองกำลังภาคพื้นดินก็เข้ายึดฐานบัญชาการที่แข็งแกร่งของก๊กมินตั๋งแห่งนี้ไว้ได้ นายพลหลี่หมีนำกำลังทหารราว สองพัน คนถอยหนีลงใต้มุ่งสู่เขตประเทศไทย ในที่สุดก็เปิดการเจรจากันที่กรุงเทพอีกครั้ง นายพลหลี่หมีประกาศยุบกองทหารก๊กมินตั๋งที่ตกค้างอยู่ในดินแดนพม่า มีการขนกลับทางเครื่องบินอีก สี่พันห้าร้อย คน รวมทั้งตัวในพลหลี่หมีด้วย ครั้งนี้น่าจะเป็นการปิดฉากกองพล เก้าสิบสาม ที่ตกค้างลงได้ แต่ก็ยังมีทหารก๊กมินตั๋งบางส่วนไม่ยอมกลับหลบซ่อนอยู่ในรัฐฉาน ต่อมาในเดือนมิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด หนังสือพิมพ์พม่าฉบับหนึ่งรายงานว่ามีการลักลอบนำทหารจีนคณะชาติจำนวน หกร้อย คนเข้ามาในรัฐฉาน พร้อมทั้งมีการแต่งตั้งผู้บัญชาการคนใหม่แทนนายพลหลี่หมีด้วย และตั้งกองบัญชาการแห่งใหม่ขึ้นที่เมืองป่าเลี้ยวในรัฐเชียงตุง ปลายเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสาม ทหารพม่า ห้าพัน คน ร่วมกับทหารจีนคอมมิวนิสต์ สองหมื่น คน ร่วมกันกวาดล้างทหารก๊กมินตั๋งที่ตกค้างอย่างหนักอีกครั้ง ก๊กมินตั๋งที่แยกกันยึดเมืองยู เมืองแฮะ และเมืองสามเต้าในรัฐไทยใหญ่ทางตอนใต้ ก็ถูกตีถอยร่นไปรวมกันที่เมืองป่าเลี้ยว ต่อมาในเดือนธันวาคม ฐานใหญ่ที่เมืองป่าเลี้ยวก็แตก ทหารก๊กมินตั๋งส่วนใหญ่เกือบ หนึ่งหมื่น คน ต้องหนีตายข้ามโขงไปสู่ภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศลาว ลี้ภัยมาอยู่ในเมืองน้ำทา ฝ่ายปราบปรามยึดกระสุนปืนที่คลังแสงในเมืองป่าเลี้ยวได้หนักถึง ห้า ตัน มีหลักฐานว่าผลิตในอเมริกาทั้งหมด ในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ เครื่องบินพม่าก็ยิงเครื่องบินที่ไม่ปรากฏสัญชาติลำหนึ่งตก ขณะที่กำลังส่งสัมภาระให้ทหารก๊กมินตั๋งที่ล่าถอย เป็นเครื่องบินที่ผลิตในอเมริกาอีกเช่นกัน ทั้งสองเรื่องนี้ทำให้รัฐบาลอเมริกันเสียหน้า จึงยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ รับขนส่งทหารก๊กมินตั๋งที่ตกค้างไปไต้หวัน ทหารก๊กมินตั๋งอีกชุดราว สี่พันสามร้อยสี่สิบเก้า คน จึงเดินทางจากลาวข้ามโขงขึ้นเครื่องบินที่เชียงราย ลำเลียงไปไต้หวันอีกหลายเที่ยว จนเที่ยวสุดท้ายในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสี่ ถือว่าเป็นการปิดฉากการลำเลียงทหารก๊กมินตั๋งที่ตกค้างไปไต้หวัน แม้จะมีการลำเลียงทหารก๊กมินตั๋งจากเที่ยวบินแรกจนถึงเที่ยวบินสุดท้ายเป็นจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน คนแล้วก็ตาม แต่ก็ยังไม่หมดเชื้ออยู่ดี ก๊กมินตั๋งอีกราว สี่พัน คน เป็นทหาร สองพันหกร้อย คน ครอบครัวอีก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คน ไม่สมัครใจไปไต้หวัน ขอลี้ภัยอยู่ในประเทศไทย ส่วนอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนยังอยู่ในลาว เป็นที่เปิดเผยว่า ซี ไอ เอ ได้ว่าจ้างทหารก๊กมินตั๋งในลาวส่วนนี้ ให้ช่วยกองทัพบกลาวฝ่ายขวา โดยตั้งเป็นกองพันพิเศษที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อยู่ในบังคับบัญชาของนายพลภูมีหน่อสวรรค์ ประจำอยู่ที่เมืองน้ำทา จนในปี สองพันห้าร้อยห้า เมื่อลาวฝ่ายขวาล่มสลาย ทหารส่วนนี้จึงข้ามมาสมทบกับพวกที่อยู่ในเมืองไทย ในที่สุดทหารก๊กมินตั๋งที่ตกค้างได้แยกตัวเป็นสามกลุ่ม ตามเหตุผลของแต่ละกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งนั้นเป็นกลุ่มของนายพลต้วนซีเหวินที่อยู่อำเภอแม่สาย อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย มีราว หนึ่งพันห้าร้อย คน กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มของนายพลหลี่เหวินห้วน กระจายอยู่ที่อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ และอำเภอเถิง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย มีราว หนึ่งพัน คน กลุ่มที่สามเป็นกลุ่มของนายพลหมาจุงกัว แยกตัวออกไปตั้งหน่วยที่มีชื่อว่าคอลัมน์อิสระ หลบซ่อนอยู่ในรัฐฉาน มีกำลังพล สี่ร้อยถึงห้าร้อย คน ขึ้นตรงกับเจียงเจิ้งกัว ลูกชายของจอมพลเจียงไคเชก เป็นกลุ่มเดียวที่ยังได้รับการสนับสนุนจากทางไต้หวัน เพื่อให้คอยสืบข่าวในพม่าและจีนต่อไป แม้จะรวมกันเป็นกลุ่มเป็นพวกก็ตาม แต่ทหารก๊กมินตั๋งก็ยังถืออาวุธ แต่ไม่มีเงินเดือนยังชีพเหล่านี้ ได้ออกข่มเหงราษฎรชาวไทยโดยไม่เกรงกลัวกฎหมาย นายพลต้วนจึงคิดจะรวบรวมคนเหล่านี้ให้มาอยู่ในระเบียบวินัยมากขึ้น โดยเรียกคนในกลุ่มของตนเองมารายงานตัว ตั้งเป็นกองทัพที่ห้าขึ้น เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพั พันห้าร้อยหก ตั้งกองบัญชาการขึ้นที่ดอยแม่สลอง ตำบลป่าซาง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย และแจ้งเรื่องให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายรับทราบว่า การจัดการกับคนเหล่านี้ให้มาอยู่ในบังคับบัญชา ไม่ออกไปสร้างความเดือดร้อนให้กับราษฎรไทยอีก อันจะเป็นเหตุให้รัฐบาลไทยปราบปราม และส่งผลกระทบมาถึงตนเองด้วย ส่วนนายพลหลี่ก็ตั้งกลุ่มของตนขึ้นเป็นกองทัพที่สาม ตั้งกองบัญชาการขึ้นที่บ้านถ้ำงอบ ตำบลปงตำ อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ด้วยเหตุผลที่นายต้วนและนายพลหลี่ถูกตัดขาดจากทางไต้หวันต้องหาเลี้ยงตัวเอง นายพลทั้งสองจึงหันเข้าหาธุรกิจการค้าฝิ่น นายพลต้วนให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์อังกฤษเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ ถึงความจำเป็นที่จะต้องหาเงินมาปฏิบัติการทางทหารว่า ความจำเป็นไม่รู้จักคำว่ากฎหมาย นี่แหละที่ทำให้เราต้องค้าฝิ่น เราต้องต่อสู้กับความชั่วร้ายของคอมมิวนิสต์ต่อไป การต่อสู้ต้องมีกองทัพ กองทัพต้องมีปืน จะซื้อปืนได้ก็ต้องมีเงิน ในภูเขาแถบนี้ที่เป็นเงินได้มีอยู่อย่างเดียวก็คือฝิ่น เพื่อป้องกันการกระทบกระทั่งในเรื่องธุรกิจ สองนายพลได้ตกลงใช้แม่น้ำสารวินเป็นเส้นแบ่งเขตอิทธิพล ฝั่งตะวันออกจะเป็นของนายพลต้วน ฝั่งตะวันตกจะเป็นของนายพลหลี่ ต่างก็ตั้งระบบสื่อสารส่วนตัวขึ้น นายพลหลี่ตั้งสถานีวิทยุขึ้นเจ็ดสถานี เรียงรายตามถ้ำงอบไปตลอดฝั่งตะวันตกของแม่น้ำสารวิน เป็นระยะทาง สี่ร้อย กิโลเมตร จนถึงเมืองลาเซียว เหนือสุดของรัฐฉาน ส่วนนายพลต้วนก็ตั้ง สิบเอ็ด สถานีทางฝั่งตะวันออก ก็ยังได้อาศัยสถานีดักฟังอีก สี่ สถานีของคอลัมน์อิสระตามแนวชายแดนพม่าที่ติดกับจีน สถานีเหล่านี้มีทหารประจำการอยู่ราวแห่งละ หนึ่งร้อย คน มีหน้าที่หลักก็คือเป็นตัวแทนการค้าฝิ่นในท้องถิ่น โดยกว้านซื้อจากชาวบ้าน ทั้งจ่ายเงินล่วงหน้าให้หัวหน้าหมู่บ้านให้รับซื้อจากพ่อค้าท้องถิ่นด้วย เมื่อหมดฤดูฝน สถานีเหล่านี้จะรายงานจำนวนฝิ่นที่ตนรวบรวมได้ในเขตของตน ส่งมายังกองบัญชาการเพื่อที่จะได้วางแผนจัดกองคาราวานขึ้นไปรับ ด้วยวิธีนี้นายพลก๊กมินตั๋งแห่งดอยแม่สลองและถ้ำงอบ จึงเป็นราชาครอบครองอาณาจักรแม่ทองคำที่กว้างขวางถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันหกร้อย ตารางกิโลเมตร ควบคุมผลิตฝิ่นถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตทั้งหมดในดินแดนที่โลกให้ฉายาว่าสามเหลี่ยมทองคำ กองคาราวานกองหนึ่งของก๊กมินตั๋งจะใช้ร่อ สี่ร้อยถึงหกร้อย ตัว โดยมีชาวเขาจากภาคเหนือของไทยควบคุมร่อ ร่อตัวหนึ่งจะบรรทุกฝิ่นได้ถึง ห้าสิบ กิโลกรัม ส่วนทหารก๊กมินตั๋งจะคอยควบคุมกองคาราวานด้วยอาวุธปืนที่ร้ายแรง ตั้งแต่คาบายกึ่งอัตโนมัติ ไรเฟิล เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ปืนกล ห้าสิบ มิลลิเมตร จนถึงปืนครก หกสิบ มิลลิเมตร ทั้งยังมีวิทยุติดตัว ขอกำลังจากสถานีวิทยุที่อยู่ใกล้มาช่วยได้เมื่อถูกโจมตี ด้วยเหตุนี้จึงไม่มีกองกำลังติดอาวุธของพวกกู้ชาติรัฐฉาน หรือแม้แต่ทหารพม่ากล้าไปต่อแยกองคาราวานก๊กมินตั๋งเลย การเดินทางกลับเข้าสู่ดินแดนเขตของไทยของกองคาราวานก๊กมินตั๋งแต่ละเที่ยว มักจะมีกองคาราวานเล็กๆของพวกรัฐฉานขอร่วมเดินทางมาด้วย เพื่อป้องกันการถูกปล้นกลางทาง ซึ่งทหารก๊กมินตั๋งจะเรียกเก็บค่าคุ้มครองตามจำนวนฝิ่นที่นำมาด้วย อัตรากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ซึ่งก็นับว่าอยู่ในขั้นสูง เพราะราคาฝิ่นที่ขายอยู่ในเชียงใหม่ในเวลานั้น อยู่ในอัตรากิโลกรัมละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้น แม้จะมีกองคาราวานบางกองที่ลำเลียงฝิ่นเข้าไทยได้เอง โดยไม่ต้องพึ่งการคุ้มครองจากทหารก๊กมินตั๋ง แต่ในก้าวแรกที่เข้ามาถึงเขตไทย ก็จะเจอศุลกากรพิเศษเรียกเก็บภาษีฝิ่นขาเข้า กิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท ทหารก๊กมินตั๋งอีกเช่นกันที่ดักอยู่ทุกช่องทางที่เข้าไทย แม้กองคาราวานฝิ่นเหล่านี้จะหลบมาในเส้นทางเร้นลับอย่างไร ก็ไม่อาจหลบศุลกากรเถื่อนพวกนี้ไปได้ ทั้งนี้เพราะหน่วยลาดตระเวนหาข่าวการเคลื่อนไหวของคอมมิวนิสต์และสถานีวิทยุเหล่านั้นจะรายงานความเคลื่อนไหวของคาราวานฝิ่นพวกนี้ทุกระยะด้วย กลุ่มของนายพลหม่าจุงกัวเป็นกลุ่มเดียวที่ไม่ต้องหากินกับฝิ่น เพราะมีเงินจากทางไต้หวันส่งมาเลี้ยง ทั้งยังเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของไต้หวันเพียงคนเดียวที่ประจำอยู่ในย่านนี้ ซึ่งนายพลต้วนและนายพลหลี่ต่างก็ให้ความนับถือด้วย อีกทั้งยังสามารถช่วยประสานความสามัคคีเมื่อนายพลฝิ่นทั้งสองเกิดความขัดแย้งกันในเรื่องธุรกิจ เพื่อตอบแทนรัฐบาลไทยที่ให้ที่พักพิงอาศัย กองทัพที่สามและที่ห้าจึงรับหน้าที่เป็นยามรักษาการทางประตูด้านเหนือของไทย คอยสอดส่องดูแลการเคลื่อนไหวของคอมมิวนิสต์ โดยเฉพาะในเหตุการณ์เมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบ ที่เกิดกบฏแม้วแดงขึ้นที่จังหวัดน่าน รัฐบาลไทยพยายามปราบปรามอย่างรุนแรงโดยใช้ระเบิดนาปาล์มถล่มลงในหมู่บ้านที่เลือกแล้ว แต่กลับทำให้กองโจรเหล่านี้ขยายตัวยิ่งขึ้น ฝ่ายเสนาธิการเห็นว่าการบุกภาคพื้นดินจึงจะกวาดล้างกองโจรที่หลบซ่อนอยู่ตามภูเขาได้ แต่ทหารไทยก็ไม่ชำนาญการทำสงครามบนภูเขา พยายามยุให้ชาวเขารบกันเองก็ไม่สำเร็จ จึงต้องร้องขอความช่วยเหลือจากทหารก๊กมินตั๋ง นายพลต้วนได้เกณฑ์อีก้อ มูเซอร์ และลีซอ จากทางภาคตะวันตกของเชียงราย เข้าร่วมรบกับแม้วแดงในเดือนธันวาคม สองพันห้ ห้าร้อยสิบสอง และส่งทหารกองทัพที่ห้า ซึ่งพูดภาษาถิ่นได้หลายภาษาเข้าร่วมอีก ห้าร้อย คน เข้าโจมตีทางเชียงของ นายพลหลี่ส่งทหารกองทัพที่สามเข้าไปทางเชียงคำ จนกระทั่งปราบกบฏแม้วแดงได้ราบคาบ อย่างไรก็ตาม แม้สองนายพลก๊กมินตั๋งจะพยายามสร้างภาพว่าเป็นนักต่อต้านคอมมิวนิสต์ เสนอตัวต่อทางการไทยว่ากองกำลังของตนพร้อมจะต่อต้านจีนแดงทุกเมื่อ ขอให้เป็นด่านแรกที่จะสกัดกั้นถ้าคอมมิวนิสต์จีนรุกเข้ามาทางตอนเหนือ ได้ร่วมกันจัดตั้งเป็นกองกำลังในชื่อว่ากองทหารอาสาสมัครต่อต้านคอมมิวนิสต์ของเสรีชน เมื่อเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โดยมีนายพลต้วนเป็นผู้บัญชาการ มีกองบัญชาการอยู่ที่ดอยแม่สลอง แต่เป้าหมายอันแท้จริงของนายพลทั้งสองก็ยังอยู่ที่ธุรกิจฝิ่นเพื่อความอยู่รอดและสร้างความร่ำรวยอย่างมหาศาล ในราวกลางปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ซี ไอ เอ รายงานว่าดอยแม่สลองกองบัญชาการกองทัพที่ห้าเป็นแหล่งของโรงกลั่นเฮโรอีนที่สำคัญที่สุดในสามเหลี่ยมทองคำ ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ข่าว เอ็น บี ซี รายงานว่ามีโรงกลั่นเฮโรอีนที่ถ้ำงอบอันเป็นกองบัญชาการกองทัพที่สาม นอกจากนี้กองกำลังกู้ชาติรัฐฉานยังยืนยันว่ากองคาราวานก๊กมินตั๋งยังคงขนฝิ่นและเก็บภาษีฝิ่นอยู่เช่นเดิม ตลอดเวลาที่ผ่านมาได้มีการเจรจาให้นายพลทั้งสองเดินทางไปอยู่ที่ไต้หวันแต่ได้รับการปฏิเสธทั้งสองคนโดยเฉพาะนายพลหลี่ซึ่งยืนยันอย่างเด็ดขาดว่าจะไม่ไปที่ไต้หวันโดยอ้างว่าตัวเองและพรรคพวกไม่ใช่ทหารกองพลที่ เก้าสิบสาม แต่เป็นชาวไร่ชาวนาที่อาสาสมัครในท้องถิ่นได้อพยพหนีคอมมิวนิสต์มาและถูกนายพลหลี่หมีชวนกลับไปอยู่ที่ยูนานทั้งตัวเองก็ยังเคยขัดนโยบายไต้หวันเกรงว่าถ้าไปอยู่ที่ไต้หวันจะถูกลงโทษอีกทั้งกลุ่มของตนเองนั้นก็ไม่มีญาติพี่น้องอยู่ที่ไต้หวันด้วย รัฐบาลไทยก็ได้พิจารณาหาหนทางที่จะดำเนินการกับกองทัพที่สามและที่ห้าด้วยความเห็นใจที่ได้ต่อสู้กับคอมมิวนิสต์มานาน ทั้งในบริเวณที่ตั้งกองกำลังทั้งสองตั้งอยู่ก็ไม่ปรากฏว่าฝ่ายคอมมิวนิสต์จะสามารถปฏิบัติการใดๆได้ กองบัญชาการทหารสูงสุดได้เสนอต่อคณะรัฐมนตรีว่านายพลต้วนและนายพลหลี่ได้เข้ามาอยู่ในประเทศไทยเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วมีความตั้งใจตลอดที่จะต่อต้านคอมมิวนิสต์ อีกทั้งบรรดาลูกหลานที่เกิดในเมืองไทยก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้วทางราชการสมควรจะพิจารณาให้คนเหล่านี้ได้เป็นคนไทยให้ที่อยู่ที่กินในพื้นที่ที่มีการคุกคามของคอมมิวนิสต์ก็น่าจะใช้ประโยชน์ให้คนเหล่านี้เป็นอาสาสมัครป้องกันคอมมิวนิสต์ได้ การประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ หก ตุลาคม ส องพันห้าร้อยสิบสาม ก็ได้มีมติเห็นชอบตามข้อเสนอของกองบัญชาการทหารสูงสุดผ่านสภาความมั่นคงแห่งชาติ สมควรให้กองทัพจีนคณะชาติ กองทัพที่สามและกองทัพที่ห้า ได้อาศัยอยู่ในประเทศไทยต่อไปในฐานะผู้อพยพ โดยส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในพื้นที่ปัจจุบัน แต่ให้ชายฉกรรจ์ส่วนหนึ่งประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย คนไปอยู่ที่ดอยหลวงจังหวัดเชียงราย อีกส่วนหนึ่งประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย คนไปอยู่บริเวณดอยผาหม่นจังหวัดเชียงรายเช่นกัน จัดเตรียมที่อยู่และที่ทำกินให้มีความปลอดภัยพอสมควรแล้ว จึงให้ครอบครัวอพยพตามไปภายหลัง พื้นที่ดังกล่าวนี้มีพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยครอบครองอยู่แล้ว การย้ายเข้าอยู่ที่อาศัยแห่งใหม่ของกองทหารก๊กมินตั๋งกลุ่มนี้ จึงต้องเข้าโจมตีฐานที่มั่นของคอมมิวนิสต์ก่อน โดยมีตชดของไทยร่วมสนับสนุน ตั้งแต่วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นต้นไป จนสามารถกวาดล้างฐานปฏิบัติการใหญ่บ้านพญาพิทักษ์บนสันดอยยาวและฐานดอยม่อนเลียบ ก่อนที่จะมุ่งสู่ดอยผาหม่น อันเป็นสำนักงานใหญ่ระดับเขตของพรรคคอมมิวนิสต์ เป็นฐานของหน่วยรบที่ได้รับการยกย่องว่าเข้มแข็งที่สุด มีการปะทะกันอย่างหนักจนถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ จึงยึดบริเวณเป้าหมายได้ทั้งหมด ทหารก๊กมินตั๋งเสียชีวิตไป สิบห้า คน บาดเจ็บ สี่สิบห้า คน ตำรวจตระเวนชายแดนบาดเจ็บ สาม คน และคนนำทางเผ่าเย้าเสียชีวิต หนึ่ง คน ในที่สุด สองนายพลก๊กมินตั๋งที่ตกค้างที่ไม่ยอมไปอยู่ที่ไต้หวัน และมีการเจรจายืดเยื้อกันมาถึง ยี่สิบ ปี จนมีลูกหลานบนผืนแผ่นดินไทย เหมือนงอกรากออกยึดแผ่นดิน ก็ได้รับสัญชาติไทยเป็นกรณีพิเศษ เพื่อแลกกับสัญญาข้อใหม่ เป็นสัญญาสุภาพบุรุษกับรัฐบาลไทย ว่าจะไม่ทำการค้าและลำเลียงฝิ่นอีกต่อไป โดยนายพลทั้งสองได้มอบฝิ่นดิบที่ยังตกค้างอยู่ในครอบครองถึง สี่สิบ ตัน ให้รัฐบาลไทยเผาทำลาย โดยเป็นของนายพลหลี่ถึง สามสิบสอง ตัน และเป็นของนายพลต้วน แปด ตัน ซึ่งรัฐบาลสหรัฐอเมริกาได้มอบเงินเป็นค่าตอบแทนให้ สองร้อยห้าสิบ เหรียญต่อ หนึ่ง กิโลกรัม นายพลต้วนซีเหวินมีชื่อใหม่เป็นไทยว่านายชัชวาลคำลือ และมีรหัสที่ใช้ในการต่อต้านคอมมิวนิสต์ว่าคุณสุนทร นายพลหลี่เหวินห้วนมีชื่อไทยว่านายชัยชัยสิริ มีรหัสว่าคุณอารี จากนั้นดอยแม่สลองซึ่งเป็นสถานที่ลึกลับต้องห้ามสำหรับบุคคลภายนอก ชาวบ้านไม่กล้ากล้ำกลายเข้าไป เรียกกันว่ากองพล เก้าสิบสาม ก็เปิดประตูต้อนรับอาคันตุกะที่มีชื่อใหม่ว่าหมู่บ้านสันติคีรี มีโรงแรมชื่อชินแชร์ เปิดขึ้นกลางหมู่บ้านเป็นแห่งแรก มีห้องพักเพียง แปด ห้อง ค่าห้องคืนละ สามสิบ บาท ก็ได้เริ่มมีนักท่องเที่ยวที่อยากรู้อยากเห็นไปเยี่ยมเยือน ต่อมาได้มีการจัดนำเที่ยวธรรมชาติแบบเดินป่า แม่สลองรีสอร์ทก็เปิดตามมา เพื่อหารายได้ช่วยทหารผ่านศึกที่พิการ ต่อมาก็มีแม่สลองวิลล่า รวมทั้งคุ้มนายพลรีสอร์ทของลูกนายพลต้วน มีภัตตาคารอาหารยูนานที่มีรสชาติเผ็ดแบบไทย ซึ่งหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์อุตส่าห์แบกป้ายเชลชวนชิมขึ้นไปมอบให้ เมื่อไปติดใจขาหมู มันโถ และไก่ดำตุ๋นยาจีน ส่วนถ้ำงอบก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ และชมซากุระหรือนางพญาเสือโคร่งบานเช่นเดียวกันกับดอยแม่สลอง โดยมีภรณีชัยสิริ ลูกสาวคนโตของนายพลลี อนุรักษ์สภาพเดิมของกองบัญชาการที่สาม ให้นักท่องเที่ยวเข้าชม และเปิดโรงเตี๊ยมถ้ำงอบให้เป็นที่พัก รวมทั้งมีร้านอาหารอยู่นานด้วย ส่วนสมรภูมิเลือดดอยผาหม่นได้กลายเป็นแหล่งปลูกทิวลิปที่ขึ้นชื่อ และเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวด้วยเช่นกัน ชื่อเสียงอันน่ากลัวซึ่งคละคลุ้งไปด้วยกลิ่นฝิ่นและควันปืน ที่ฐานบัญชาการกองพล เก้าสิบสาม ก็ได้จางหายไปพร้อมกับลมหายใจของทหารกล้าที่รบกับคอมมิวนิสต์ทั้งในและนอกประเทศอย่างโชกโชน เหลือแต่ลูกหลานที่เกิดบนผืนแผ่นดินไทย เป็นโฉมหน้าใหม่ของดอยแม่สลองและถ้ำงอบในวันนี้